ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาที่โป่งน้ำร้อน ก็หลักการของทุเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอย่างเช่นทุเรียนแปลงเนี้ย เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสวยไหมก็สวยนะครับ เดี๋ยวลองแพนไปดูนิดนึงนะครับ ทุเรียนอันนี้สวย แต่ในหลักการทุกวันนี้ชาวสวนทุเรียนที่ปลูกทุเรียนพอทุเรียนสวยปั๊บก็จะเริ่มหาข้อมูล เพราะทุเรียนจันทร์ระยองตราดเนี่ยค่อนข้างจะป่วยกันเยอะมาก โดยที่ป่วยเนี่ยต้นใหญ่ ๆ ที่ 30 ปี 40 ปีเนี่ยทยอยตายกันทั้งหมดละก็จะปลูกใหม่กันพอปลูกใหม่แล้วเนี่ยเก็บลูกได้ประมาณ 7 ปี 8 ปี ต้นก็เริ่มมีปัญหา และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเนี้ยการส่งออกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของสารตกค้าง สารตกค้างเนี่ยหลายๆสวนได้โทรมาหาผมเยอะมากเลยอาจารย์ ตอนเนี้ยเวลาจะตัดลูกขายเนี่ยต้องตัดเอาไป test ก่อน ว่ามีสารตกค้างไหมถ้ามีสารตกค้างตัวเนี้ยลงจะไม่รับอันนั้นคืออีกปัญหาหนึ่ง เหตุผลหลักการง่ายๆการที่จะช่วยย่อยสลายสารตกค้างในดินได้เนี่ยไม่ว่าสารเคมีตัวไหนเนี่ยแก้ไม่ได้ครับ แก้ได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของชีวภาพเรื่องของการที่เอาจุลินทรีย์ไปราดเอาไปย่อย เพราะฉะนั้นหลักการของผมเนี่ยเวลาเราวันนี้ท่านก็มีทุเรียนเริ่มยังไม่ติดลูก แต่ก็เริ่มมีอาการอยู่ 3-4 ต้น ก็อยากจะ test ดูว่าสูตรของเราเนี่ยถ้าเรามีลูกแล้วเราไป test มันก็ไม่กล้ากลัวว่าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเก็บลูกได้ ต้นละ 20,000 30,000แล้วเกิดไป test แล้วมันตาย มันก็จะทำให้เราไม่สบายใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันต้นมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ยังไม่ติดลูก ต้นยังเล็กอยู่ ลอง test ดูถ้ามันแก้หายอนาคตข้างหน้า เราก็มั่นใจว่าในการที่แก้ปัญหาเรื่องต้นทุเรียนที่มันโทรมหรือว่ามันมีอาการแบบนี้มันก็จะแก้ได้นะครับ หลักการของเราในเมื่ออันนี้ท่านซื้อหัวเชื้อมานะครับ หัวเชื้อตัวนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อปลานะครับ ที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ เป็นหัวเชื้อปลาแบบเข้มข้น เราเป็นเจ้าของสูตรเราจดลิขสิทธิ์ไว้ ที่อื่นเขาบอกโอ้อาจารย์ซื้อมาใสจ๋องเลย ก็ไม่เป็นไร แต่เราพยายามบอกกับทุกคนบอกลูกศิษย์ว่าถ้าจะทำจำหน่ายต้องทำแบบนี้แบบนี้ อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค แล้วทีนี้เวลาเราเป็นหัวเชื้อเนี่ยเราในสูตรของเราเราก็จะบอกว่าใส่หัวเชื้อ1ส่วน แล้วก็น้ำมะพร้าวเทียมเนี่ย3ส่วนแล้วมันจะได้เป็น4ส่วน หลักการง่ายๆถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำมะพร้าวเทียม น้ำมะพร้าวแท้ก็ใช้ได้ ถ้าเราใช้น้ำเปล่าได้ไหมถ้าเราเอาน้ำเปล่ามาแล้วเอาหัวเชื้อไปใส่แล้วปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยเน่านะครับยังไงก็เน่า เพราะหลักการของมันในน้ำจะต้องมีน้ำตาล น้ำตาลตัวนี้เราเรียกว่าน้ำตาลโอทึงนะครับ แล้วก็ลำนี่ครับน้ำตาลโอทึงอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลที่เกรดดีหน่อยนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลโอทึงน้ำตาลโอทึงน้ำตาลอ้อยหรือที่ใส่เฉาก๊วยกินกันนี่แหละนะครับนี่คือมันไม่มีสารเคมีจุลินทรีย์มันจะอยู่ได้หลักการของมันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ลำนะครับลำหลายๆคนบอกโอ้ไปทำแล้วเจอปัญหาเรื่องไม่เกิดเชื้อราไม่มี ฮิวมัสเลยไม่มีอะไรเลยท่านให้สังเกตนะครับว่าหนึ่งท่านเจอ ต้องเป็นลำอ่อนถ้าลำหยาบไม่ได้สองลำที่รีดน้ำมันไปแล้วไม่ได้ จะต้องใช้ลำที่ยังเต็มบริสุทธิ์อยู่นะครับ เกิดยัง นะครับในน้ำจุลินทรีย์ของเรานะครับที่เราทำมาบางท่านถามเรื่องหนอนโอ้โหหนอนเยอะมากเลยเราตักหนอนทิ้งได้ไหมเพราะว่าหนอนมันในถังเยอะนะครับหนอนตัวนี้นี่เราหยิบมาจากในถังนะครับเพราะฉะนั้นหนอนตัวเนี้ย หลักการของมันก็คือทำไมผมต้องพูดย้ำพูดบ่อยๆอยากให้พี่น้องได้สบายใจว่าหนอนที่มันเกิดอยู่ในถังเนี่ยมันเป็นหนอนแมลงวันเพราะฉะนั้นถ้าเราทำน้ำจุลินทรีย์บ่อยๆในบ้านเราแทบไม่มีแมลงวันเลยแมลงวันจะลงมาไข่ไข่แล้วตัวหนอนเนี่ยจะถูกจุลินทรีย์จับเซลล์ผิวหนังไม่สามารถลอกคราบได้เพราะฉะนั้น ในกระบวนการของมันก็คือ หนอนตัวเนี้ยมันจะใหญ่ผิดปกติกว่าหนอนธรรมดาถึง10เท่าตัวก็คือหนอนธรรมดาหมายถึงว่าไปไข่ตามกองขยะไปไข่ตามเนี้ยตัวมันนิดเดียวแล้วมันก็ออกมากลายเป็นแมลงวันแต่ถ้าเกิดว่าแมลงวันไข่ลงไปในถังจุลินทรีย์ได้หนอนจะไม่กลายเป็นแมลงวันได้เพราะมันถูกจุลินทรีย์จับเซลล์ผิวหนังเพราะนั้นการใช้จุลินทรีย์ไปฉีดตามต้นไม้ถ้าไปเจอไข่ไข่ก็จะไม่สามารถกอด เกิดเป็นหนอนได้แต่ถ้าไปฉีดเอาเจอตัวหนอนหนอนก็กินของเราเหมือนเดิมแต่เขาไม่สามารถที่จะเข้าดักแด้ลอกคราบเป็นผีเสื้อเต็มวัยได้เราเรียกว่าตัดวงจรถ้าเราใช้บ่อยๆบ่อยๆในสวนของเรามันก็จะลดเรื่องของแมลงได้แทบ 100% นะครับเพราะว่ามันไปจับเพราะว่าแมลงบางอย่างเนี่ยไข่แค่48ชั่วโมงจากตัวไข่ออกมาเป็นตัวหนอนแล้วแต่ถ้าเราปลูกผักเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าปลูกผักก็อาทิตย์ละ3ครั้งได้แน่นอนแล้วก็ผักก็จะไม่เกิดเรื่องเพี้ยเรื่องหนอนแต่ถ้าเป็นพวกพืชใหญ่ๆอย่างนี้ก็สักอาทิตย์ละครั้งก็ถือว่าโอเคนะครับเรามาดูวิธีการทำนะครับวิธีการทำของเราหลักการง่ายๆเราใช้น้ำเนี่ยนะครับน้ำเราใส่ถังเนี่ยก็ประมาณ ถัง200ลิตรถ้าถัง200ลิตรเนี่ยเราก็ใส่ตรงนี้ก็อาจจะสัก80ลิตร180ลิตรนะครับน้ำตาลก็ประมาณ5กิโล นะครับน้ำตาล5กิโลวันนี้เราไม่มีตัวชั่งนะครับแต่เราก็ประเมินเอานะครับไม่ได้ยากเลยหรอก ไม่ได้ว่าเป๊ะนะครับสูตรทุกอย่างไม่ได้เป๊ะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำนะครับถ้าเราทำในถังเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะบี้หมดไหมละลายหมดไหมใช้ถังแบบนี้นะครับ แล้วก็กดจุ่มลงไปอย่างนี้หรือไม่ใกล้ นะครับกดอย่างเงี้ยแล้วก็มือคนอย่างเงี้ยครับมือคนอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเนี่ยทำไมเราต้องไปสอนทุกที่ คือเราไม่มีความลับอะไรนะครับเราไม่มีความลับอะไรเราอยากให้ทุกคนได้ผลเพราะทุกคนบางคนเนี่ยพอใส่แล้วไม้คนแต่น้ำตาลเนี่ยเป็นนอนอยู่ข้างล่างเต็มเลยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำอาจารย์แล้วมันไม่ได้ผลเลยอ่ะผมบอกว่า
ต้องให้ละลายก่อน
แล้ววิธีการทำยังไงอ๋อฉันใส่ไปใส่ไปแล้วก็เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเราก็เทอย่างเงี้ยทีนี้เวลาก้นๆมันเนี่ย มันจะเหลือน้อยหรือมากเราก็จะรู้
อืม
ครับอันนี้คือรายละเอียดนะครับรายละเอียดเรา โดยเฉพาะแรงงานเนี่ยเราอยากให้แรงงานเขาเข้าใจถ้าเกิดทำอะไรถ้ามันเกิดว่ามันมีความละเอียดมันก็จะทำให้ผลที่เราได้รับมันโอเคครับ เพราะนั้นในน้ำจะต้องมีความหวานเหมือนกับน้ำมะพร้าว ถ้าเราผ่ามาเนี่ยแค่คืนเดียวเนี่ยฝ้าขาวจะเต็มในลูกมะพร้าวเลยไม่ว่ามะพร้าวแก่มะพร้าวอ่อนเพราะอะไรเพราะว่าในลูกมะพร้าวมันมีกลูโคสกลูโคสคือความหวานเพราะนั้นการทำน้ำมะพร้าวเทียมมันจะต้องมีความหวานในน้ำก่อนหลักการง่ายๆนะครับ แล้วก็หลักการตัวที่สองนะครับเราก็จะใช้ลำ
ลำกะเอาเหรอฮะว่าเท่าไหร่
5 กิโลน้ำตาล5 กิโล
โอเค
ถ้าในถัง200 ลิตรนะครับแต่ถ้าเราทำน้อยๆที่สูตรที่ผมตั้งไว้ก็คือ น้ำ30 ลิตร น้ำตาล1 กิโลลำ1 กิโลนะครับนั่นคือสูตร นะครับ เพราะว่าลำเนี่ยมันจะละลายยาก ถ้าเราบี้อย่างเงี้ย เอาน้ำใส่ เวลาทำพิถีพิถันนิดนึงแล้วผลที่ได้รับมันออกมามันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการที่เราให้องค์ความรู้เราบรรยายไปว่ากี่วันจะเป็นยังไงยังไงยังไง ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเป็นถังใสๆเป็นถัง
นุ่นลากไปนู่นที่ดู
ถ้าเป็นถังใสเลยเนี่ย แค่วันเดียวเนี่ยน้ำนี่จะหมุนเลยนะครับน้ำในถังเรานี่จะหมุน อย่างนี้เลย จะหมุนเลยครับ
เกิดปฏิกิริยา
ใช่ครับเกิดครับ เราไปไหนเราก็มักจะชอบสอนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราอยากให้ได้ผล 100% นะครับได้ผล 100% บางท่านบอกเอ๊ะจะไม่อันตรายเหรอให้เรารู้ว่าลำกับน้ำตาลเป็นอาหารจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เพราะนั้นถ้าเราไปใส่ที่โคนแล้วเนี่ยมันจะไปย่อยสารตกค้างในดินจะไปช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในดินมาเป็นอาหารพืช ถึงแม้ว่าการใช้สารเคมีถึงเวลาที่ติดดอกออกลูกเราก็ต้องใช้อย่าไปกังวลมันนะครับอย่าไปกังวลตัวนี้ฟื้นฟูสักปีละครั้งสองครั้งถือว่าสุดยอดแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาปุ๋ยใส่นะครับเราไม่ใช่ว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าต้นไม้เนี่ย ต้น มันมีเซลล์เรื่องของปุ๋ยมันก็จะมีธาตุอาหารที่ทำให้เซลล์แก่ทำให้เซลล์อะไรไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าของเราเนี่ยเราใช้ชีวภาพคือทำให้มันงามทำให้มันแตกใบอ่อนทำให้มันปลอดเชื้อโรคจากรากแค่นั้นเองครับ เนี่ยครับคือการทำน้ำมะพร้าวเทียม พอเสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำมาคนหน่อย นี่ครับหลักการทำน้ำมะพร้าวเทียมก็อยู่ ประมาณนี้ครับ อันนี้เราจะหาอะไรมาปิดมาเทิร์นก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปที่สนิทให้ล็อกไม่ต้องหรืออาจจะใช้ถุงพลาสติกมาคุม ถุงพลาสติกเมื่อกี้เนี่ยอันนั้นอ่ะเอามาคุมแล้วก็รัดก็ใช้ได้ครับ ใช่ไหม ครับวันนี้เรามาตั้งข้อสังเกตเรื่องของ ทุเรียนต้นนี้ก่อนนะครับเพราะทุเรียนต้นนี้จะต่างกว่าที่อื่นเลยนะครับรอบๆบริเวณเนี่ยเขาจะสวยหมดแต่ต้นนี้เริ่มยอดแห้งแล้วก็ ลักษณะใบก็จะไม่ค่อยสวยทีนี้ผมเนี่ยหัวคนเขาก็จะดูลำต้นแต่ผมจะดูรากเป็นหลักนะครับ มาดูว่าขนาดเราถอน หญ้าออกแล้วเนี่ย รากของพืชเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ มันเหมือนกับว่ารุ่นที่แล้วพี่แกน่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วทีนี้รากเนี่ย มันยังแห้งอยู่นะครับเนี่ยครับเนี่ยรากแดงๆเนี่ยครับมันแห้งอยู่พอมันแห้งแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ยถ้าเกิดเราถอนหญ้าขนาดเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ย มันจะขาดมาเลย ทีนี้พอมันขาดมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถสลัดรากออกมาเป็นรากขาวๆเพื่อกินอาหารได้มันก็จะนิ่งนะครับเนี่ยนะครับ เต็มเลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับแบบเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าเราโมแต่ฉีดยาข้างบนมันจะแก้ไม่ได้ นะครับมันจะแก้ไม่ได้มีอย่างเดียวทำยังไงให้รากเขาถลัดแล้วมากินอาหารให้เร็วที่สุดพอรากเขาออกมาเขาขาวแล้วเขาก็จะเลี้ยงลำต้นเพราะนั้นที่ผมรักษาอยู่ทุกที่เนี่ย ผมจะมองเรื่องรากก่อนนะครับผมจะรักษาไม่เหมือนคนอื่นเขาบางคนก็ดูลำต้นดูผมไม่ดูหรอกผมดูรากอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ
ถ้ารากดีมันก็โต
ทดลองนะครับรากรัศมีรากนะครับอย่างรัศมีรากขนาดเนี้ย เราก็จะอยู่ ประมาณนี้ครับเราก็ดึงออกมานะครับปกติแล้วก็ใช้เครื่องตัดหญ้าก็ได้นะครับพอดีอันนี้เราให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเอาปุ๋ยโรยก็ไม่ถึงขนาดละเอียดยิบอะไรหรอกครับ แต่ว่าพอเรานั่นแล้วเราก็จะเอาหญ้าพวกนี้ครับขึ้นไปหมกอย่างเก่า นะครับขึ้นไปหมกอย่างเก่า กับ หลักการของเรานะครับเราจะใช้ลำอ่อน เมื่อกี้ที่เราสอนเรื่องการทำน้ำมะพร้าวเทียมไปแล้วแต่ทำไมต้องใช้ลำอ่อนอีกอันนี้เป็นการที่เราแก้ปัญหาทำให้รากขึ้นเร็วที่สุดต้องใช้ลำอ่อนเป็นพื้นฐานก่อนนะครับถามว่าลำอ่อนเราใช้ขนาดไหนก็โรยประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ ถากให้ถึงโคนได้ยิ่งดีนะครับให้มันรอบตรงพุ่ม นะครับใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับ
สีสวยนะ อันนี้ปุ๋ยใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้เป็นปุ๋ยแต่ว่าถ้า ธาตุอาหารเนี่ยตัวที่เอามาจะมากกว่า อันเนี้ยดีผลมันตกผมก็เลยทำเพื่อตอนนี้ปลูกกล้วยปลูกชมพู่ดอนดอกไม้แล้วก็ปลูกไอ้ลำไยคิดตั้นอยู่ที่สวนก็เลยอันเนี้ยมันทำมาหลายวันแล้วถ้าเคยรถจกมามันเย็นอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้อันนั้นมันยังร้อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้า7 วันเนี่ยเชื้อไตรโคเดอร์มามันจะเดินข้อดีก็คือปุ๋ยของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ธาตุอาหารมันเป็น มันมีเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วย เชื้อไตรโคเดอร์มาก็คือการที่เราใช้หัวอาหารไก่ผสมไปกับปุ๋ยหมักของเรามันก็จะมีเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ หลักการตรงนั้น อันนี้ประมาณ20 วัน เดือนหนึ่ง สามารถมาคุยมาแหวกมาขูดดูได้เลยครับว่ารากจะ
ขาวไหม
ครับถ้ารากขึ้นมาขาวแสดงว่ายังไงก็รอดแล้วก็ ใบเขาจะเป็นใบเพจลาดแล้วก็ปรุงอาหารต่อได้เลยครับ นะครับเวลาโรยแล้วก็โรยประมาณนี้ครับต้นใหญ่ที่บอกว่าใส่2 ต้นไอ้ใส่2 กระสอบ ก็ถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้ก็แต่ว่าลักษณะใส่เราดูเรื่องของ กบแล้วมันปิดหน้าดินหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับถึงจะมีหญ้ามีอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ประมาณนี้ บางท่านยังเข้าใจเรื่องปุ๋ยอินทรีย์น้อยเพราะว่า ใส่ก็ใส่นิดๆหน่อยๆกลัวมันจะตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้จ้ะ ความรู้ เดี๋ยวเราตัดน้อยหน่อย
ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งก็ได้
ต้นต้นมันจะใหญ่
เนี่ย ให้เรารู้ว่าขั้นตอนแรกก็คือลำอ่อนลำอ่อนจะเป็นอาหารจุลินทรีย์เราถือว่าการป่วยคือการเป็นโรค การป่วยชีวภาพด้วยการเป็นโรคก็คือหนึ่งรากไม่กินอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ครับให้รากกินอาหาร หลักการของมันก็คือการใช้ลำอ่อนก่อน แล้วจุลินทรีย์มีประโยชน์อย่างไร เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์จะไปช่วยย่อยลำอ่อนช่วยย่อยพวกนี้ออกมาเป็นฮิวมัสก็คือลาขาวๆเรียกว่าฮิวมัสแล้วรากมันจะได้ขึ้นมากิน พอรากเขาออกมาขึ้นมากินยังไงใบอ่อนก็ออกแล้วสีก็จะไม่เหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ลุงจำขั้นตอนได้นะ
นี่ถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้าเราตัดหญ้าเสร็จพอตัดหญ้าเสร็จแล้วไอ้หญ้าที่เราตัดมาเนี่ยครับโปะเลยครับ
เลือกโปกหน้าดิน
ครับโปะหน้าดินเขาเรียกว่าถมดินนะครับ
ถมดินถมดิน
เพราะนั้นการที่สร้างความชื้นเขาจะทำให้รากออกเร็วขึ้นครับถ้ารากแห้งตากแดดรากก็จะไม่ออกมาบนดิน ครับการปลูกทุเรียนนะครับถ้าเกิดว่าสวนใหม่ ถ้าท่านปล่อยหญ้าไว้อย่างเงี้ย ถามว่ามีประโยชน์ไหมโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยจะตัดหญ้าโดยเฉพาะหน้าแล้งไม่ต้องตัดมันก็ตายมันแห้งเวลาเราไปยืนคุยกันนะเวลาลมมานะร้อนหน้าวุบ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 เพราะฉะนั้นทุเรียนใบมันจึงแห้งยอดมันจึงแห้งแต่ถ้าเกิดว่าความชื้นตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยอย่างนี้ครับมีแต่เราลูบมาเนี่ยน้ำติดมือเลยเพราะน้ำเนี่ยหญ้าไม่ได้คายน้ำออกมาแต่หญ้ามีความชื้นในอากาศเราก็จะเข้ามาจับกับต้นหญ้าแล้วเกิดกลายเป็นน้ำนั่นคือหลักการที่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามไปดูอีกต้นหนึ่งครับผมเนี่ย ให้เรารู้ว่าขั้นตอนแรกก็คือลำอ่อนลำอ่อนจะเป็นอาหารจุลินทรีย์เราถือว่าการป่วยคือการเป็นโรค การป่วยชีวภาพด้วยการเป็นโรคก็คือหนึ่งรากไม่กินอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ครับให้รากกินอาหาร หลักการของมันก็คือการใช้ลำอ่อนก่อน แล้วจุลินทรีย์มีประโยชน์อย่างไร เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์จะไปช่วยย่อยลำอ่อนช่วยย่อยพวกนี้ออกมาเป็นฮิวมัสก็คือลาขาวๆเรียกว่าฮิวมัสแล้วรากมันจะได้ขึ้นมากิน พอรากเขาออกมาขึ้นมากินยังไงใบอ่อนก็ออกแล้วสีก็จะไม่เหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ลุงจำขั้นตอนได้นะ
นี่ครับถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้าเราตัดหญ้าเสร็จพอตัดหญ้าเสร็จแล้วไอ้หญ้าที่เราตัดมาเนี่ยครับโปะเลยครับ
เลือกโปกหน้าดิน
ครับโปะหน้าดินเขาเรียกว่าถมดินนะครับ
ถมดินถมดิน
เพราะนั้นการที่สร้างความชื้นเขาจะทำให้รากออกเร็วขึ้นครับถ้ารากแห้งตากแดดรากก็จะไม่ออกมาบนดิน ครับการปลูกทุเรียนนะครับถ้าเกิดว่าสวนใหม่ ถ้าท่านปล่อยหญ้าไว้อย่างเงี้ย ถามว่ามีประโยชน์ไหมโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยจะตัดหญ้าโดยเฉพาะหน้าแล้งไม่ต้องตัดมันก็ตายมันแห้งเวลาเราไปยืนคุยกันนะเวลาลมมานะร้อนหน้าวุบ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 เพราะฉะนั้นทุเรียนใบมันจึงแห้งยอดมันจึงแห้งแต่ถ้าเกิดว่าความชื้นตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยอย่างนี้ครับมีแต่เราลูบมาเนี่ยน้ำติดมือเลยเพราะน้ำเนี่ยหญ้าไม่ได้คายน้ำออกมาแต่หญ้ามีความชื้นในอากาศเราก็จะเข้ามาจับกับต้นหญ้าแล้วเกิดกลายเป็นน้ำนั่นคือหลักการที่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม
ใช่ใช่ใช่
ครับอันนี้ก็คือสวนทุเรียนที่บอกว่าสวย อันเนี้ย ถามว่าการแตกใบอ่อนสวยไหมสวยครับแต่ว่าก็มีแมลงลงนะครับ ดูแล้วเป็นแมลงไก่ฟ้า เนี่ยครับ เนี่ยครับ แมลงลงนะครับแมลงลงก็คือแมลงพวกนี้จะเป็นตัวดูดพอดูดแล้วใบก็จะหงิกน้ำเลี้ยงก็จะไม่พอ นะครับน้ำเลี้ยงจะไม่พอ การดูแลก็คืออันนี้เต็มเลยครับเนี่ยเพี้ยไก่ฟ้าเยอะเลยเพี้ยไก่แจ้
พี่ไก่แจ้พี่ไก่แจ้
เนี่ยไก่เพี้ยแจ้ตัวดี เนี่ยครับเยอะเลย
เนี่ย
เยอะเลยถ้าเราไม่ฉีดเดี๋ยวใบจะเสียนะครับแต่ว่าต้นด้านหลังนะครับที่เรากำลังให้ดูก็คือจะเป็นอีกสภาพหนึ่งเลยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินดูสวนทุเรียนเนี่ยให้เราดูเลยครับว่าตัวไหนที่มีอาการนิดเดียวเนี่ยรีบแก้ปัญหาครับถ้าเราแก้ปัญหาทันทุเรียนเราก็จะไม่ต้องมาเปลี่ยนไม่ต้องมาสับใหม่นะครับตอนนี้หลักการง่ายๆก็คือเราใช้เครื่องตัดหญ้าเอานะครับเนี่ยครับเครื่องตัดหญ้า แล้วขูดอย่างนี้ครับ ลุงเอามือขูด
ผมเชื่อ เชื่อพ่อปู่
ไม่ ไม่ได้เอาคาดมา
เออเมียไม่ได้เอาจอบเอาอะไรมาเลยเอาลงหมดเกลี้ยง มีแต่เสียม
เนี่ยครับขูดลงไปข้างล่างอย่างนี้เลย มีอยู่ต้นนั่นต้นนึงหนึ่งเหลือง เป็นต้น
เดี๋ยวลงไปก่อน จำวิธีได้เนาะ
นะครับถ้าต้นสังเกตดูนะครับถ้าต้นมันสดใบมันสวยถ้ารากก็จะมีแบบขาวๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับรากก็จะมีขาวๆลอยขึ้นมาเป็นรากสดๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยมันจะแตกใบอ่อนจะแตกรากอ่อนมาแต่ถ้าเกิดว่าเราฟื้นฟูเขาด้วย ปุ๋ยสักเที่ยวนึงรากก็จะขึ้นมาหมดแหละครับเนี่ย เห็นไหมครับเมื่อกี้ตัวนั้นมันไม่มีเลยเห็นไหมครับ
อืม
แต่ตัวนี้พอเราคุยมาก็ยังขาวๆเพราะนั้น
มันเริ่มแดง เออแดงแล้วครับ
ให้มันสังเกต เขาจะฟ้องเราด้วยการใบฟ้องเรา
อืม
แต่ถ้าเราไม่ต้องฟ้องเราแต่ถ้าเรารู้จักเรามาคุยมาอะไรเราก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ๋อตอนนี้รากเขาสลัดราก หรือรากเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือ
อืม
เนี่ยครับรากก็จะต้องออกมาต้องขาวๆอย่างเงี้ยครับถ้าเราค่อยๆคุยครับ เนี่ยครับขาวๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือแก้ปัญหานะครับถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเอารับมาเลยครับ
ลำชนิดนี้ที่หมูกินใช่ไหมคะที่ผสมเป็นอาหารหมูอ่ะ
ใช่ครับอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าลำอ่อน
อ๋อ อืมอืมที่เขาผสมกับไอ้ปลายข้าวอะไรเงี้ยเลี้ยงหมู
ในปุ๋ยหมักของผมเนี่ยผมจะใส่ลำใส่น้ำตาลใส่จุลินทรีย์ใส่หัวอาหารไก่ เพราะว่าประโยชน์ของมันก็คือสร้างเชื้อไตรโคเดอร์มาในปุ๋ยเราอะครับ เพราะนั้นมันจะได้มาช่วยรักษาเรื่อง สารตกค้างในดินไม่มีอะไรแก้ได้ครับในฐานะที่ผมเองเคยไปเป็นคณะกรรมการร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องไอฟอมของกระทรวง ก็คือดินที่เขาเอามาจากไม่ว่าจะเป็นไร่มันไร่อ้อยเนี่ย สารไกลโฟเซตกามอกโซนเนี่ยตกค้าง4 ปี
โอ้
เพราะฉะนั้นการปลูกผักไม่ต้องใช้สารเคมีเลยถอนผักเมื่อไหร่ไปตรวจสารปนเปื้อนก็ติดตลอดครับ
อืม
เขาก็เลย มุ่งเป้ามาที่ชาวอโศก เลยพี่น้องชาวอโศก ลุงชื่อลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็ส่งผมเป็นตัวแทนไปให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อืม
แค่ขอบผักเดียวหมายถึงว่าเราทำปุ๋ยหมักเสร็จเราไปคลุกเคล้ากับดินแล้วปลูกผักรดน้ำจุลินทรีย์อาทิตย์ละ3 ครั้ง แค่เก็บผักเนี่ยมาตรวจสารปนเปื้อนไม่มีเลยครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าสิ่งที่เรากล้าทำทุเรียนมานานแล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้ไงครับว่าการที่จะแก้ปัญหาได้คือหนึ่งจะต้องเป็นตัวที่ย่อยสลายสารตกค้างก่อน
อืม
เพื่อรากเขาจะได้เดินต่อ หลักการอยู่แค่นั้น
อืม
อันนี้เลย
ใช่เขาเลยฉีดยาฆ่าหญ้ากัน
ครับ
มันเลยอยู่นาน
ถามว่ายาฆ่าหญ้าถ้าฉีดบางเจ้าก็ฉีดเฉพาะในนี้ บนโคกไม่ฉีดแต่ถ้าเรามีรถตัดยิ่งตัดเท่าไหร่หญ้ายิ่งหมกเท่าไหร่เหมือนดินป่าเพราะในป่าต้นไม้จะไม่เป็นเชื้อโรคเลยหลักการคิดง่ายๆครับ
อืม
ต้นไม้ในป่าจะมีเชื้อโรคใบสะสมน้ำความชื้นอะไรเยอะแยะแต่ในป่าจะไม่มีหรอกครับไม่มี
ไม่เห็นมันป่วยตาย
ใช่ครับไม่ป่วยแต่ทำไมเราตัดหญ้าก็แล้วฉีดยาก็แล้วทำไมมันป่วย
อืมเพราะงั้นไม่ต้องกวาดไปไหน
ก็เกิดจากตรงนี้ครับ
ตัดอย่างเดียวตัดอย่างเดียว
ตัดแล้วก็กองไว้แถวนั้นอ๋อ
ครับ ตัดนะครับตัดแล้วทิ้งไว้ตัดไว้ทิ้งไว้บางคนบอกอุ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดเชื้อราเกิดความชื้นนี่คือที่อยู่อาศัยจุลินทรีย์มีประโยชน์ครับ
อ๋อเราก็เข้าใจผิดมาตลอดนะนึกว่าตัดแล้วต้องขูดเอาไปทิ้งเอาเลย
ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราเอาจากนักวิชาการบางท่านที่ให้ความรู้เราครับให้ความรู้เราเหมือนกับ ที่ชัยนาทนะครับท่านบอกว่า ผมไปขอเชื้อไตรโคเดอร์มาท่านบอกว่า อ๋อเชื้อไตรโคเดอร์มาที่ศูนย์เอาแจกเนี่ย รักษาได้แค่50-50เพราะอะไรถ้าเกิดว่าคุณเอาไปแล้วคุณไปใส่ไอ้โคกที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าคุณ ปล่อยดินตากแดดแห้งคุณเอาไปโรยมันก็ไม่ได้ผลอีกถ้าคุณจะได้ผล 75% คุณจะต้องทำปุ๋ยหมักแล้วเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาไปผสมกับปุ๋ยแล้วก็เอาไปใส่แบบนี้ แต่คุณอยากได้ 100% ไหมอยาก 100% ไม่ต้องมาขอ เอามาขอผมทำไงเพราะเชื้อไตรโคเดอร์มาจะกินแป้งก็คือเวลาขยายเชื้อเนี่ยเขาก็จะใช้เม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวฟ่างเม็ดข้าวเราเอามาต่อเชื้อเพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่อาหารไก่ลงไปอาหารไก่มีเม็ดข้าวโพดมันก็ไปสร้างเชื้อไตรโคเดอร์มามันก็จะเกิดโดยธรรมชาติเพราะราขาวแก่ตัวไปก็กลายเป็นราเขียว ก็เป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาตั้งแต่นั้นมาเราก็จับประเด็นได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วธรรมชาติมันมีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราอาจจะมองถึงเรื่องของการ เข้าใจว่าถ้ามันชื้นมันแฉะเนี่ยมันจะเกิดเชื้อโรค มันต้องแห้งแล้งมันถึงจะไม่เกิดเชื้อโรคใช่ไหมครับ
อืม
เราจะคิดกันแบบนั้นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัดโคนนี่เตียนคิดอย่างนั้น
ครับผมใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นจุดๆอย่างเงี้ยเขาก็กลัวละ ถ้ามันมียางออก แม้กระทั่งเขา บางท่านให้ความรู้มานะครับว่า ไอ้โรคทุเรียนที่มันจะเป็นเชื้อตัวเนี้ย ง่ายๆกลางคืนไฟส่องเอา กลางวันจะไม่เห็นกลางวันมันจะแห้งเหมือนเดิมแต่กลางคืนเนี่ยมันจะมีฉ่ำออกมา จะมีฉ่ำเป็นจุดๆออกมา
พอแล้วโดมพอละเดี๋ยวไปใส่ต้นนู้น
ครับมันจะมีจุดๆออกมาอะไรประมาณนี้ครับก็เลยทำให้เราได้เก็บความรู้มานะครับ ทุกครั้งนะครับพอเราโรยลำเสร็จโรย ลำเสร็จโรยปุ๋ยหมักเสร็จเราก็เอาน้ำจุลินทรีย์นะครับผสมน้ำแล้วก็ราดประมาณนี้ครับ ถามว่าเหตุผลที่ต้องราดเพราะอะไรเพราะตอนนี้ เราเชื่อได้ว่าเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราเนี่ยมันจะเป็นคนละกลุ่มกับที่เราทำเพราะฉะนั้นพอเราทำตัวนี้ไปปั๊บ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการที่จะ ทำให้ตัวจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มาครองพื้นที่ เมื่อครองพื้นที่แล้วมันก็จะทำให้เชื้อโรคตัวนี้หมดไปนะครับหลักการอยู่แค่นี้เอง ฝนตกฝนอะไรก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือหลักการว่ามันแก้ได้ไม่ได้ไม่ต้องดูที่ไหนครับดูว่าถ้าเดือนหนึ่งไปแล้วรากยังแห้งเหมือนเดิมแสดงว่าไม่ได้ผล
อืมครับ
หลักการง่ายๆถ้า20 วันเดือนหนึ่งมาดูแล้วรากขาวเลยอ่ะขนาดต้น30 กว่าปีอ่ะ น้องสาวถ่ายมาเนี่ยคุยตรงไหนก็โอ้ยเต็มเลยจากที่ตายมาเยอะๆนะ
รากอ่อนมันออก
ครับประมาณนั้น
เพิ่งมากินอาหาร
เนาะ
ลุงเอาหญ้าปก
นี่ก็คือการที่เรา มาเก็บข้อมูลนะครับมาเก็บข้อมูลแล้วก็มาให้ข้อมูลกับชาวสวนที่โป่งน้ำร้อนทุกที่ที่เราไปเราก็จะไปให้ความรู้ไปถ่ายทำเพื่อเป็นหลักฐานในการที่เราช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ให้ความหวังว่าณวันนี้เราต้องมีแนวคิดทั้งสองด้านอย่าไปลบด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวภาพเรื่องของสารเคมีปัจจัยสำคัญมันก็คือผลผลิตเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เราต้องการผลผลิตเคมีก็เป็นปัจจัยสำคัญถ้าตราบใดที่ว่าเคมีมันสามารถทำให้ของเราเนี่ยเกิดปัญหา ชีวภาพก็มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตีทิ้งเรื่องของสารเคมี ก็ให้คู่ขนานกันไปโดยให้ความรู้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ